สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับทุกคน มาดูสภาพอากาศกันครับ เมฆเยอะมากครับ มาดูกัน โอ้โห น่าจะเป็นฝนรึเปล่าครับทุกคน ที่อื่นเป็นไงกันบ้างครับ ที่นี่พระราม2เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ น่าจะเป็นเมฆฝนนะครับ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ